สวัสดีครับวันนี้มาดูวิธีการเตรียมแอปเป๋าตังให้เรียบร้อยนะครับตรวจสอบแอปเป๋าตังให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะเอาไปใช้ในร้านค้านะครับ ว่าถ้าไปใช้ร้านค้าเราก็สามารถไปสแกนจ่ายได้ทันทีเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องมีการปัญหาติดขัดหรือว่าใช้ไม่ได้นะครับ วันนี้จะมีสามขั้นตอนมาให้ตรวจสอบกันก่อนนะครับอันดับที่หนึ่งก็คือตรวจสอบการอัปเดตนะครับเราก็เริ่มจากการที่เราเปิดไปที่นี่ครับ Play Store นะครับ Play Store เข้าไปนะครับกดคลิกเข้าไปนะครับมันก็จะขึ้นมา มันก็จะขึ้นมาที่หน้านี้นะครับ เราก็พิมพ์คำว่าเป๋าตังนะครับเข้าไปมันจะขึ้นเป๋าตัง G Wallet เราก็เลือกตัวนี้เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาที่เป๋าตังทีนี้ดูตรงตรงนี้นะครับ ถ้ามันขึ้นมาเปิดแสดงว่าเป๋าตังของเราอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้าบางคนขึ้นมาว่าอัปเดต ตรงนี้ขึ้นว่าอัปเดตนะครับก็ให้กดอัปเดตไปเลยนะครับเป็นการอัปเดตเป๋าตังให้เรา ทันสมัยที่สุดนะครับเพราะว่าแอปเป๋าตังมีการอัปเดต เกือบทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อัปเดตมันก็จะไม่สามารถสแกนได้นะครับอันนี้ข้อหนึ่งนะครับผ่านมาแล้วว่าคือเราต้อง ตรวจสอบการอัปเดตนะครับ ข้อสอง เคลียร์โทรศัพท์เราให้มันโล่งที่สุดนะครับในหน้าจอของเรานะครับบางทีเราเปิดโทรศัพท์ไปทั้งวันนะครับเปิดไปทางไลน์บ้างไปแอปธนาคารต่างๆบ้างนะครับไปถ่ายรูปบ้างนะครับรูปภาพเปิดดูรูปเปิดดูต่างๆนะครับมันก็จะมีแอปต่างๆมากมายเราก็ต้องลบทิ้งก่อน วิธีการลบทำยังไงนะครับมากดตรงนี้นี่ครับตรงปุ่มกลางด้านล่างนะครับนี่ตรงเนี้ย กดเข้าไปนะครับตรงเนี้ยนี่ ปุ่มกลางด้านล่างพอกดเข้าไปปั๊บ มันก็จะกลับมาที่หน้าหลักของโทรศัพท์เรานะครับ กลับมาที่หน้าหลักของเราปั๊บเราก็ไปกดตรงรูปสี่เหลี่ยมนะครับหรือไม่ก็เป็นรูปเส้นทับกันตรงนี้นะครับถ้ามาอยู่ฝั่งนี้ก็อยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วแต่บางแล้วแต่โทรศัพท์นะครับก็กดเข้าไปนะครับอย่างของผมอยู่ตรงนี้นะครับกดเข้าไปปั๊บ อ่ามันก็จะเห็น ภาพแอปต่างๆที่เราเปิดใช้นะครับเราไม่ได้ลบทิ้งนะครับมีทั้งถุงเงินเป๋าตัง เอ่อนี่ไลน์นะครับ Message นะครับอะไรต่างๆเยอะขึ้นมาหมดเลยแอปธนาคารต่างๆนะครับ ทำยังไงเราก็ปิดนะครับตรงช่องข้างล่างนี้มันจะมีที่ให้ปิดว่าปิด ปิดแอปนะครับเนี่ยตรงนี้มันปิดแอปทั้งหมดเลยหรือไม่บางโทรศัพท์บางยี่ห้อก็จะเป็นรูปกากบาทนะครับบางยี่ห้อก็เป็นรูปไม้กวาดนะครับเราก็กดเข้าไปเลยเท่านั้นแหละครับมันก็จะลบทุกแอปที่อยู่หน้าจอเราให้หมดนะครับผมพอกดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะ กลับมาที่หน้าหลักของเรานะครับก็ผ่านไปการล้างเคลียร์หน้าจอให้ให้สะอาดให้เหลืออันเดียวทีนี้เราก็เปิดได้อันเดียวคือเป๋าตัง ทีนี้ก่อนจะไปใช้จริงเราก็ลองกดอีกอันที่สามคือเราตรวจสอบ ลองเปิดเป๋าตังเข้าไปใช้จริงๆนะครับ แต่เรายังไม่ใช้นะครับเรายัง อยู่ที่บ้านเราอยู่ก็ได้นะครับลองกดเข้าไปกดเข้าไปนี่แอปเป๋าตัง ใส่รหัสเข้าไปนะครับหกตัวของเราใส่เข้าไป นะครับขึ้นมาหน้านี้ก็กดไปหน้าหลักใช่ไหมครับ เราก็มาหน้าตอนนี้เราก็เห็นยอดเงินที่เราใส่เข้าไป แล้วก็เรากดตรงสีส้มนะครับ คนละครึ่ง กดเข้าไปนะครับ ทีนี้ก็มาถึงหน้านี้ วงเงินที่เราต้องใช้วันนี้ได้มีหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เราก็กดลองกดสแกนเข้าไปเลยนะครับ กดสแกนไปถ้าขึ้นมาอย่างนี้ปกติก็แสดงว่าสามารถเอาไปใช้ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าขึ้นมาแบบนี้ นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็กดตกลงตรงนี้เข้าไปนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ตกโอเคเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็เป็นเรียบร้อยนะครับนี่เราก็ปิดโทรศัพท์ก่อนแล้วเราค่อย ไปใช้ที่ร้านค้าเขาได้เลยนะครับ เราก็จะสามารถใช้ได้ง่ายมากครับ แต่สำคัญก็อย่าลืมเติมเงินเข้าไปก่อนนะครับในแอปเป๋าตังของเรา แค่นี้เราก็จะสามารถใช้แอปเป๋าตังได้อย่างสบายใจในรายการคนละครึ่ง สวัสดีครับ